โอเคเช้าแล้วเราต้องเดินทางต่อสินะ นั่นพระอาทิตย์ขึ้นอีกแล้วเราเกตทะเล
<laughs> เราเกลียดทะเล
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็มีรูปเด็กยิ้ม
ยี่ นั่นมันเทเลทับบี้นี่
เท
สวัสดี
นะ
ทับบี้
สวัสดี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 
อืม
เอโอ
เอ๊ะเออ เฮ้ยไม่นะ
เอโอ
เวลามันจะโชว์อะไรโชว์ที่หน้าจอมันต้องตบตัวตัวเองก่อนใช่ไหม
<laughs>
ฮะ
ช่างเป็นพระอาทิตย์ที่สวยจริงๆ
จะบ้าเหรอ
ก็ทะเลทับบี้อ่ะเวลามันจะโชว์จอหน้าจอตรงพุงตัวเองมันต้องตบตัวตัวเองหนึ่งทีก่อน
นี่ลินดูลึกขนาดนี้เลยเหรอ
หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิไม่เอานะจะเล่นต่ออ่ะเย่
มัน คือ ลิน ก็ตอนนั้นลินดูข่าวมันอยู่หลังข่าวอ่ะ
ตอนนั้นลินกี่ขวบแม่นึงมันไม่น่าใช่วัยลินเท่าไหร่นะ
โอ้ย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 เราตก
ก็มันไม่ใช่ไวลินยังไงนะแต่มันลินดูข่าวไงนะ
อ๋อ แล้วลินก็ยังดูตามเด็กอีกเหรอ
ลินดูข่าวแล้วมันมีแล้วมันมีการ์ตูนหลังข่าวด้วยไงและแต่ไอ้เหี้ยบ้านี่ ขั้นอยู่โอ้ขอโทษทีตึง
ตึง
ไม่เราอยากออกสื่อแล้วแย่จัง แต่เราไม่ขอโทษนะตึงไม่ใช่ละ ไอ
เอ๊ะ
เออไป้กันคน
พุดดิ้งคอสอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอละ
พุดด้าคลอส
พุดดิ้งโฮส
พุดดิ้ง
ไม่ใช่แล้ว
พุดดิ้งออฟก็อด
เฮ้ย what
ถ้าพุดดิ้งคอสนี่มันต้องยวบยาบด้วยใช่ไหมดึงดึงดึง
มันเป็น
แตกแล้ว
อะไรแตก
ฮะ แปลกแล้ว
อืม
ไม่นะ ไม่นะอ้าฉันขึ้นไม่ได้
เอา
ฉันขึ้นไม่ได้
เอา
โอเค วันนี้เราจะขึ้นฝั่งหรือไม่ทุกคนลุ้นกัน
ตก ทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
นั่นสิ
ลินกำลังอยู่กลางทะเลพยายามขึ้นฝั่งให้ได้
ก็อยู่กันตรงที่ ไอ้ 5,000ลบหมื่น
หา
เสียงเธออลังการมากเลย
จะไป จะไปยังไงดี
ก็มาสิคนเขาก็มากันหมด
เขาไม่รู้พิกัดที่แท้จริง
ลินยังมาเลยดูสิลินไปกลับสองรอบแล้วขอบอก
เขาไม่รู้พิกัดที่แท้จริงมันอาจจะอื่นได้อ๋อ
ต้องถามผู้
สามลบ
เอกไก่
นี่เขาไปกลับหลายรอบแล้วผู้น่าสงสารมาก
9,300
จะบอกว่านี้ลินก็ไม่ได้ดูพิกัดนะ
เท่าไหร่นั้น
ลินก็ตามแม่งเขมมาเรื่อยๆ ลินเจอบ้านไม้แล้วไม่ใช่สิบ้าน
แต่ผมว่าเดินตรงตามพิกัดจะเร็วนะชั่วโมงเดียวก็ถึง
ใบไม้
5,300แล้วก็ลบ9,300
เนี่ย
หืม
มาดูด้านหลัง
อะไรเหรอ อีกละ อีกละเยอะไปละเยอะไปละ
ลินเจอบ้านใบไม้แล้ว ตำรวจ
เนี่ยทางนี้
อย่าเอาเพชรมาล่อฉันนะ วิ่งตาม
โธ
รู้สึก่ชาติหนึ่งจะขุด
โถ
อย่าเพชรมาล่อนะแต่วิ่งตามนี่หมายความว่าไงเนี่ย
โถไม่น่าเลย
อ้าเรือแตก
แล้วก็ขุด redstone แย่ เอ๊ะเราเต็มแล้วนะ
pickaxe ไม่พอ
อาเพชรเต็มแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่
เจอแผนที่
เดี๋ยวยังไม่เต็มเดี๋ยวเราทางขึ้นไปดีกว่า
เพชรเต็มก็จบเลยสิ
มาหาผมหน่อยมาหาผมหน่อย
ไอ้เรานั่น
มันแผนที่อะไรเนี่ย
มาหาผมหน่อยมาช่วยผมขุดขึ้นไปหน่อยผมขุดไปสูงแล้วแต่ผม pickaxe หมด <laughs>
นี่เราก็ขุดขึ้นเหมือนกันนะ
ผมอยู่ระดับ50แล้วอะ
เราอยู่ระดับ24อยู่เลย
เฮ้ยตามผมมาดีกว่า
เก็บเถอะ
โอเคแล้วอยู่ไหนล่ะเนี่ย
ลินกำลังถือประตูตามไปทุกคนรอด้วย
เช็ด
อีกยาวนานนะเรน
ดัดปะ
ไปไหนอะ
เออเจมอยู่ไหนเนี่ย
เดินย้อนสอนมาได้ไหมอ่ะ
ทางไหนวะทางไหนวะ
ประตู ประตูเอาประตูไล่ตี
เราเจอกล่องคราฟแล้ว
5,000กับ9,500ใช่ไหม
5,300 9,300
อ๋ออ๋อ
แต่คืออันนี้คือเขาให้ SP 2 วัน 2 วัน อ้าวโหลดมาแล้วเหรอโหลดมาแล้ว
หมู เนื้อเนื้อ ไอวันเนื้อ
พุดด้าคลอ
เอ๊ะไปทางไหนเนี่ย
ฮะ
แล้ว
พุดด้าคลออันต่อไปคือ เจอแล้วมันอยู่ตรงนั้น
ดัดมาตามทางที่หินตกเรี่ยราดมากเลยเนี่ยอ่ะโอเค
โอ้ยทำไมเกมชอบค้างจัง
มาเรากดให้ เออเออ เออขอกินก่อน
แล้วเมื่อไหร่จะขึ้นฝั่งได้เนี่ยไม่ เกลียดทะเลแล้ว
ไม่ก็ได้ขี้ได้ ป้า
ในรัสเซียทะเลเกลียดคุณ
เอ๊ะรู้ไหมว่ามุ่งหน้าไปเนี่ยมันจะลงทะเลนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หักขวาเอา
<laughs> นี่เอาจริงนี่
ยอมเลย
<laughs> หักเลยแล้วกัน
อ๋อฮะ
อุกะอุกะอุกะ
มาแท็กทีมแท็กทีม
ทุกคนไปไหนกันแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวค่อยเล่นละกันติด
ร่างกายมัน 21มีอาอยู่กับมี
รู้สึกต้องหักขวาอีกรอบอะ
หืม เอ๊ะทำไมตรงนี้มันเป็นหินแบบเนี้ย
ระวังโดนอะไรทับนะ
กลัวอยู่เนี่ย เจอแล้ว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 
พุทธคอนต่อไปมันอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย
ดินดินดิน้
เย เย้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 
สว่างแล้ว สูดอากาศหน่อย
Freedom
สวัสดีชาวโลกอ่ะข้างบน
วัวจ๋า
หมดเกาะแล้วจ้า
รอ อุ๊ย
อ๋อที่นี่เองสินะอันนั้นไงทางเดินเนี่ยเจ
อ่าฮะ เดี๋ยวปักอะไรไว้หน่อยให้รู้ว่านี่เป็นทางขึ้นทางลง
ละครอยู่ตรงนั้นนี่เอง
เอ๊ะแล้วมันอยู่ตรงไหนอะ ทางลงอยู่ไหนอะ เฮ้ย
<laughs> ตาย
หาย อันนี้หรอนี่อันนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไป เจน
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันคือสิ่งเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของ
อืม
Minecraft
ทำอะไรปักไว้สูงๆดีเอาดินนี่แหละ cobblestone สูงๆ
cobblestone มันเต็มกระเป๋าแล้วอะ
นั่นแหละก็ไปรีไซเคิลพี่เอา gravel ดีกว่า
เฮ้ยผิด โอ้โห
แล้วลงไงวะ
เทน้ำลงมาเอา
เออ
Freedom
เย้
Freedom
Ages
เราอ๋อโอเค ตกใจหมด
พุทธคอนต่อไปอยู่ไหน เราอยู่กลางทะเลเราคิดถึงผู้คนแล้ว เออนี่หาพุทธคอนต่อไปไม่เจอ
เออต้องสร้างเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แย่จัง
<laughs> ไม่รู้ให้มันเปลืองเล่นๆแย่ อ้ายไหล
ไรเอ๊ะ
แย่แล้วลิน
ฮึบ
อุ้ย
หาพุทธคอนต่อไปไม่เจอลินกำลังหลงกลางทะเลแล้ว
เย้
ไม่เดี๋ยว
เอ
อะอะไรพุทธทอส
ลินหาพุทธคอนต่อไปไม่เจอ
ไหน เดี๋ยวเปิดเจน t l e m แมนต่อ
โอเค
โอเคเราเจอแล้ว พุทธคอนต่อไป
เอาดอกไม้ไปปลูกดู
มันเหมือนเป็นปล่องไฟเลยอะ
ทำไม ไม่เขตนี้มันมีไฟติดอยู่เนี่ย
อุ้ยค้าง อุ้ยสะอึก
หาทีสะอึกเลยทีเดียว
ถึงกับสึกเลยทีเดียว เอ๊ะทางน้ำเราหาย
<laughs> โอเคได้ดอกไม้แล้ว
เราหวังว่าเราจะขึ้นแผ่นดินในเร็วๆวัน
เออนึกถึงบายโนเนตตา
มันจะ
เหรอ
มืดอีกแล้วอ่ะ แย่จัง
ทำไมไปนึกถึงอันนั้นนะ
เยื่อหนึ่งหนึ่ง เราจะเอาไปส่งลิ้น
อีกแล้วเหรอ
โอ้โห
อีกแล้วเพลงนี้อีกแล้วไม่นะ
เดี๋ยวว่า เก็บเห็ดด้วยนะ
ไม่เราไม่เอาเพลงนี้แล้ว
ไม่ได้ยินมานานมากนะเนี่ย
อืม ไม่ดี ทุกคนเตรียมต้อนรับลินด้วยเดี๋ยวสักพักนึงจะขึ้นฝั่งแล้วเหรอ อยู่ไหนวะเนี่ย
เหรออืม
หรอ หรอ
<laughs>
ทำไมทุกคนพูดอย่างนี้หรอ
โอ้
แล้วว่าแต่ทุกคนอยู่ไหนแล้วเนี่ย ลงไปแต่แล้ว
กลับบ้านแล้ว
ลินอยู่กลางทะเลน่ะ ลินเห็นปลาหมึกลอยอยู่4ตัว
อุดอุด ทำไมต้องอุดอุดด้วยล่ะ
วุดวุด
เพราะเป็นข้าวหน้าหมูนั่นเอง
อะไร
ฮะ เกมหมดเราเล่นไม่ได้
มาอีกแล้ว คุณเปิดอะไรฟังกันเนี่ย
<laughs> มันคือเพลงอะไรอ่ะ
ก็อะ
โอ้โหเพลงอะไร
เพลงอะไรเนี่ย
หนักใจ มืดอีกแล้วพระอาทิตย์ตกดินแล้ว
โอ้
ลินเห็นพระจันทร์เสี้ยวลอยขึ้นมา มีที่พักไหมมีที่พักไหมเราอยากได้ที่พักแล้ว
จะมืดแล้วไปพักบ้านกัน ยังไม่มีบ้านตัวเองไง เอาจริงๆแล้วที่นี่มันอลังกว่าหมู่บ้านนั้นอีกนะ
อ้าว พี่ อ้าวพี่ว่า pickaxe มันหลุดนี่มันเหมือนใช่ไหมหมด ดนตรีมันก็แบบนะ
นะ
เปิดอะไรกันเนี่ย
อ่าดัตไฟล์ที่ดันให้มานี่เป็น texture pack หรือเปล่า
ไม่ใช่แผน
อ่อย มันจะได้ลงเพราะเรายังไม่ได้ลงเลยเรายังใช้ texture pack ธรรมดาเนี่ย
ไม่เคยไม่ได้ใช้เลย <laughs> คลาสสิก
โอ้โห คลาสสิก
ลองดู
มันมืดแล้วนะ
กำลังฟัง2012อยู่
สงสัยเราคืนนี้ต้องพักที่ไม้กางเขนอันนี้แล้วล่ะ พักอยู่กลางลอยลิ้นลอยลำอยู่กลางทะเลนะทุกคน โชคดี
วู้
ดังนั้นก็คืนนี้พักมันตรงนี้แล้วกัน
อือฮึ
พระจันทร์ช่างสวยงาม